พร้อมยังครับฝั่งตรงข้ามคือ
พร้อมแพ้ยังพร้อมแพ้หรือยัง
แพ้ยังคะ
อ๋อ ลางไม่ดีแล้วจับบอล
สรุปใครเซ็ต พี่โอเล่มาไกลตำแหน่งฉันค่ะ
โอเล่ เออไปจีบนมจีบน้ำเอาเนี่ย
แล้วคือรีบกลับกันเกิน พวกพี่วีรีบกลับกันเกิน
เออจริง
ไม่ใช่
เขารีบกลับ
รีบกลับ
เก่งมา
เกิน ฮะ คือจะแล้วยัง โอ้โห
โอเล่เปิด
ไป มา
พร้อมแพ้ยัง
พร้อมแพ้ยังคะ
พร้อมแพ้หรือยัง พร้อมแพ้หรือยัง
เริ่ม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 
เสิร์ฟเอาอะไร
เย้ เอาออก
อีเก่งจับบอลนะมึงเตรียมขึ้นแต้มได้เลย
คือไม่รู้แรงไงเพิ่งอื้อหือมึงจะเอาไงกู ดีดีดี ตามตามตามพี่บอม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันง่ายมาก
นี่คนนึงคนนึง
ไม่ได้แล้ว มันยากไปใช่ไหมพี่ต่อ
น้องรู้ปวดตีในเส้นนี้เล่นไง สองใบสองใบ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
สูตรใช่ปะ
สูตรสูตรปะ
ไม่ไม่มามามา สอง
ไปไป ไป ว้ายพี่บอม เออลอยตัวประมาณสิบวิ
อันนั้นคือลอยลอยหรืออะไรบินหรือเปล่าเยี่ยติดวิหนักเลย หน้าใหญ่ หน้าหนัก
พี่นู่นแล้ว ต่อ พี่บอม สวย เลิศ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 โคตรแซมฟ้า
แล้ว
น่าจะได้แค่โค้งเดียวเลยนะ
เอาบุรีเลยนะ มีบีหลังช่วยอยู่
อะไรนะ
มีบีหลังช่วยอยู่
โอ้ย
โค้งสองล่ะ แล้วโค้งสองไม่ช่วยเหรอ
ก็มีบีหลังช่วยอยู่ไง มามาสุรากัน
เออ อย่า
นี่ที่อะไรอีก
บอมจะมีคนแข่งบอลตัวแรกกับพี่แล้ว
คือข้างหน้าพี่หนูตรงไหนก็ได้เพราะพี่หนูไม่ค่อยกล้า
ใช่เลยเหรอ
ได้เลยได้เลยได้เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่หนู
เก่งไม่ได้อยู่แล้วเก่งเป็นมือก็ไม่ได้
เป็นศาสนาค่ะ
ไม่ได้
เมื่อกี้คือขึ้นอย่างนี้เลยมือเดียว
อ๋อ อย่างนี้เลยบ้าง
ใช้แค่นิ้วก้อยก็ได้เมื่อกี้
เฟฟเฟฟเฟฟ
มาแล้วเวลา ว้าย ว้าย
แล้วคือหล่อเลยนะ
ตลกอุปกรณ์อ่ะ
เอาดีๆพี่จิ๊กซอว์วันแรกน่ะ
สองลูกแล้ว
ใช่พี่
พี่ติ๊กเริ่มแล้วนะ
จากพนัน
ก็ตัวมันเปิดไม่ได้ก็ต้องให้ตัวกลางมาเปิด
ก็กูเปิดไม่ได้ไงกูเลยให้พี่เขาเปิด อะไร
โยเล่
โอ้ตาตีใบได้นะมาเร็วไม่สามใบ
สั่งไปแล้วเหรอ
yes น้องสาวลองเปิด
อ่ะมา มา
คาดหวังว่า
เดี๋ยวดูนะดูไว้
เนี่ยนี่ลงไปเปิดให้ได้
ตอนแหล
ไม่อยากเก่งเก่งเลย
มาสามคนมา
เก่งแล้ว ไปเอาเดียว
ตาม มาแล้วมาแล้วพี่โกแล้ว สวยแล้วนะสวยแล้วนะ
เราใช้ใจรักเราไม่ได้ใช้
เกมเลยกับน้องสาว
เออ
ได้พัน
ขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้น้องแบบ สู้เลย
ฝากเราหยอดด้วยนะ
โกแล้วโกแล้ว อ๋อ
คนแรกมัน
เยี่ยเกิน
ให้เปิดเลยเก่งเปิดเลยแรก
<laughs> มะนาวแล้วหยอดแน่
ได้ได้เก่งนิดเดียว
เฮียบอมเข้ามาก่อนสิ
ทำได้ทำแล้ว
สามใบ
ยาวไป
มามาสามใบสามใบ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปิดเดินเดิน เล่นเปิดดี
โอ้ เก็บยาวจะเพื่อเก็บนี้อีก
ให้เก็บยาวแล้ว
นี่
แก้ผม
โอ้ยนิดเดียว
โยนเลย ขึ้นขึ้นขึ้น พี่บอม น้องจะตีเองรอดูเลย
ก่อนตีบอลแรก
แรกหน่อย
ชิคไปกัน
ตีอ่ะ
พี่บอมแมนรับบอลแรกนะ
เออเดี๋ยวกูเปิดเองมามา
มาแล้วมาแล้ว มามามา ต่อเร็วพี่บอม
เก่งตีหน่อยดิ
ต่อได้
ได้ได้เล่น ฉีกก่อนนะคะ
พี่มาแล้ว ช้าช้าพี่บอม
มีได้ได้
ไปพี่ติ๊ก เรื่อยๆเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะ หนึ่งแต้ม
ตี โพสักอีแก่
อะไรนะ
เอาไม่ใช่ให้เรียกพี่บอมจ้า
หน้ามันก็แก่ พี่วีนล่ะ
ทำกี่แต้มแล้ว
กูเยอะอยู่นะเมื่อกี้
ทำกี่แต้มละ
ใครเก่งเหมือนกู
อีเก่ง
ได้ยินชื่อนะพี่บอม
เขาพูดกูไม่ได้พูดมาแล้ว สงสาร
นี่ค่ะพี่สาว
ต้องการนักพากย์
ก็คือตรงนั้นนั่งเบียดเกิน ตรงนี้ก็คือยุงกัดเกิน
เออ นี่แหม่ฉันอยากรู้ว่าเขาเล่นอยู่ที่ไหน อยากไปเล่น
มอพระจอมปะ
อยาก
มอพระจอม
จริงอยากไปเล่นด้วย
น่าจะลาดกระบัง
น่าเล่นมาก ไม่ใช่ลาดกระบัง ลาดกระบัง
อ๋อไม่ใช่ พระจอมทน
ฝั่งฉันเหรอ พระจอมเกล้าทน
มันสักพระจอมนี่แหละ เค เอ็ม ยู ที อะไรสักอย่างนั่นแหละ
อยากลองเล่นอะสนามเป็นตะเลนม้วนหอยไปแต่ตีเสียง แซ่บดีนะ มหิดลไม่มีหรอยิมหรอ
อ้าวนั่งไงยายแต่มันต้องจองเข้าไปเล่น
เล่นดึกได้ปะ
เล่นได้ไม่ วันอาทิตย์อะเล่น เล่นบ่ายถึงสองทุ่ม
แล้วเราสามารถจองได้ใช่ไหม
คือตีแนว projectile เหรอ ฮะ
พาราโบลา
ฮะ
เบิ่งสนามเฮาดูนี่
ยายเธอเซ็ตสวยมากเลยฉันน่ะ
มันเร็วไปปะ
ฉันเห็นฉันไม่ฉันเห็นบอลแล้วฉันอยากกดแต่ฉันเน้นเกินมันก็เลยโดนแบบ
เออ ไม่แต่เธอแต่ตีไม่มันเหมือนตีบอลไม่มีลมตลอดเลยนะมันแบบ
เออ
ฟรึบฟรึบมันไม่เต็มมือสักที เนี่ยมันไม่ดังแบบเนี้ย
ไม่แต่อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์แล้วแล้วฉันตีดังอยู่นะแต่อาทิตย์นี้แบบ
จุบ
ไม่ค่อยเข้าอ่ะ
จุบ อาทิตย์นี้ฉันว่าฉันเซตได้อยู่แต่วันนี้ฉันเหนื่อยมากทำงานหนัก อุตส่าห์หนีออกมาก็ยัง ไลน์มาตามฉันเบื่อหัวหน้ามากเลยพูดได้ปะวะไม่มาฟัง เบื่อหัวหน้ามากเลยแบบว่าเวลาเราเลิกงานหรือวันหยุดเราอะไรอย่างเงี้ยไลน์มาตามงานน่ะ
เอาเหรอ
ฉันแบบไม่ได้นะคะหยุดงานเลิกงานก็คือเลิกงานไม่เกี่ยวกัน ถ้าคุณอยากรู้อะไรคุณต้องถามในเวลางานสิอีดอก ให้ทำงานแม่งก็สิบสี่สิบห้าชั่วโมงอยู่แล้ว ไม่ยุ่งหรอก ต้องเน้นอีกกดลงอีกแต่ถ้าเรามีบล็อกจะเปิดหน้ามือเลยก็ได้นะ
ไม่ถ้ามีบอกว่าฉันฉันจะบิดฉันฉันบิดตัวแล้วฉันก็จะตีมาแถวนี้แหละแต่แบบ
เนี่ย ตีแบบอีโฟเนี่ยอีโฟตีข้อมือ ไม่ต้องตีหนัก ตีอันนี้ว่างเอา โดดสูงอยู่แล้วตีได้
แฟน
ยังโดดได้เลย
แฟนฉันเป็นอะไรไม่รู้
โอ๊ยเบื่อคนมีแฟนว่ะตอนนี้
ออกไม่ใช่เหรอ
ฉันเห็นลง
ไม่เห็นออกเลย
ไม่รู้ให้เขาเถียงกันเอาเลย เบื่อคนมีแฟนอ่ะตอนนี้ นี่ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเบื่อแฟนตัวเองงง
ฉันไม่ได้เบื่อฉันว่าแฟนฉันเป็นอะไรไม่รู้
อ่า เขาเขียนอยากมี มันจะเป็นอารมณ์ไหนอ่ะอยากมีแฟนบ้าง ฉันเริ่มเหมือนตอบอีกแล้วนะเริ่มแบบฉันอยากมีแฟนบ้าง
เรื่องเหรอ
แตกจุบว้าว สวยมาก
ให้ฉันลงซ้ำเขาจะด่าฉันไหม
ไม่รู้เซตเมื่อกี้พวกเธอแพ้ได้ยังไง
บอลแรกไม่มีไง ฉันอุตส่าห์อันนั้นแล้วนะ
นี่แน่นมากเลย
ไม่แน่น
แน่นโอ้ยอีจ็อบคนเดียวก็หกคนแล้ว
ไม่แน่น
ตานิวก็ตีได้น้องอันนั้นก็ตีได้ผู้ใดอีกแล้วก็เธอจอบตานิว
อืมไม่ว่าไม่ค่อยมีอะไร
ทีมฉันมีฉันคนเดียวก็แน่นละเพราะว่าเสื้อเริ่มรัดละ
สุด
<laughs> อ้วนออกอ้วนออกมาสนเทรนเนอร์นะ
ฉัน เธอฉันมีแฟนฉันน้ำหนักเพิ่ม
เออ
ห้าโลห้าโลแบบจริงๆนะเธอ
ไม่ มันรู้สึกมันไม่ต้องดูแลตัวเองแล้วไง
ใช่มันแบบ
เออ
ฉันจะรูปลักษณ์ยังไงอ่ะเขาก็รับฉันได้
ใช่มันไม่ต้องดูแลตัวเองละแต่ตอนไม่มีนี่โอ้โห
แต่แต่ถ้าโสดถ้าโสดนี่ก็จะฉ่ำอยู่เพราะว่า
ปั่นสุดฤทธิ์
พอนัดซี่ฉ่ำก็เลยต้องแบบก็เลยต้องแบบหุ่นมันโอเคโอเคหน่อยเพราะเกย์มันเรื่องเยอะ
จริงไอ้พวกเกย์รับมันเรื่องเยอะได้ยินไหมไอ้พวกเกย์รับทั้งหลาย
พวกเกย์รับเอ้ย
ไอ้พวกเกย์หัวโปกไอ้พวกตุ๊ดเด็กแต่ฉันชอบ feel มัธยมมากเลยยิ่งใส่ชุดนักเรียนมาด้วยฉันยิ่งแบบมันได้อะ
ทำไม ฮะฉันไม่ชอบฉันไม่ค่อยชอบชุดนักเรียนนะมันรู้สึกผิดอ่ะ
ฉันน่ะชอบชุดนักเรียนหรือชุดนักศึกษาก็ได้หรือคนในเครื่องแบบก็ได้จะเป็นยามรปภฉันก็ไม่ติดนะแต่ฉันแค่ขอแบบมีเครื่องแบบแต่ถ้าจะกางเกงน้ำเงินมาฉันเสียวมาก
เออแต่ฉันอยาก ฉันตอนโสดฉันอยากกินทหารอยู่นะ
เห็นไหมล่ะมันเลิศอยู่นะ
แบบว่าทหารทหารแบบสะอาดสะอาดนะไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบ
เออ ทหารยศมียศหน่อยเออ
ต้องแบบไอ้เต้าตาเต้าขาวขาวตาขีดอะไรเงี้ย
<laughs>
ทหารหัวเกรียนนะฉันไอเลิฟ
ทหารมันต้องมียศหน่อย
แอบฟิลตาอู่อะไรเงี้ยได้อยู่
ไอ้พวกเด็กกระโปรงอีโอมมันมาเล่นมันก็ไม่ใส่ใจนะสูรองเท้าก็เอามาอุ้ยสวยมาก
เล่นแบบนี้ก็ไม่ต้องมาตลกหน้าตลก
<laughs> ไปบูบี้เขา
บูลลี่เลยหน้าตลกเมื่อวานไปหัวชนยายบีมปากแตก
อ๋อเล่นที่ไหน
เล่นใหญ่
ไม่เล่นที่ไหน
เล่นอะไร
ไปชนที่ไหน
ลานล่าง
อ๋อฉันถามบีมอยู่บีนอยู่ว่าแบบอ้าวทำไมได้ปากแตกนางไม่ตอบฉันเลยบอกตัวบอกแค่ว่าแบบปากแตกเฉยๆยาย
เต้นแรงเกินกระเทยน่ะเวลาก็เต้นเบา
อ๋อแสดงว่าเมื่อวานนี้มีมีจ็อบมีพวกแกได้บ้างที่ไป
ๆไม่กระเทย
ไปร้านล่างขยันไปกันนะฉันก็ประมาทว่าร้าน
เธอนานๆฉันก็ไปทีเลยแล้วครั้งนี้ฉันไปในรอบหลายเดือนอยู่นะ
ฉันเหนื่อยอ่ะเวลาฉันไปร้านเหล้ากับเพื่อนกับน้องฉันแล้วฉันแต่ว่าเวลาฉันไปฉันก็คือฉันสุดอยู่นะ
ก็สนุก
เออไปแล้วมันต้องจอยนะไปแล้วแบบไปนั่งเงียบๆไม่ไหว
แต่มาเออ ไปนั่งออมแมว
ถ้าไปเราก็ต้องจอย
ของชานะไปฟีลว่าถ้ายังไม่ไปอ่ะจะคิดถึงทุกอย่างแบบเวลาเดินทางเวลา เวลาแบบ กลับไปนะอุ้ยมันเหนื่อยเนาะแต่พอไปถึงปุ๊บอีดอก
เออ จอย
สุดใส่สุด
เมาสุด เออแต่ถ้าฉันไปฉันต้องมีคนหามฉันกลับห้องแค่นั้นแหละนั่นคือสิ่งที่ฉันขอ
คือตอนตอนยังไม่ไปมันก็ยมมันแหละแต่พอไปถึงอ่ะเออก็ก็โอเค
กดสวิตช์ สตาร์ท
ยิ่งรังสิตดูยายโอ้ย
บักไก่
ไปก็สองร้อยกลับอีกสองร้อยห่างกันอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงโอ้จอยเวอร์
ไม่ใช่ปัญหาค่ะ
ไม่ใช่ปัญหา แต่ก่อน ช่วงปิดเทอมใหญ่ใหญ่อุ้ยอีพวกนี้แหละเกือบทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ เกือบทุกวัน ตอนเรียนบน
แต่พวกนี้ไปแต่ไปเที่ยวร้านเหล้าเก่งเลย เมาแสบ โอ้ย แก่แล้วว่ากินเหล้าไม่ได้แล้วว่าสมัยก่อนมันก็กินได้แหละแต่เดี๋ยวนี้กินปุ๊บมึนหัวทรงตัวไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่
เฮ้ยไม่มีใครวิ่งต่อเก่งเลยอ่ะ ทำร้ายจิตใจน้องมาก ฉันว่ามันใส่หมวกอาบน้ำมาเล่นวันเล่
ยายบูลลี่
คือแห้งดีอะ โค้ง
ฉันอยาก ฉันอยากทำสีอย่างนี้อยู่นะแต่แบบ มันไม่ไหวอ่ะเธอ
ถ้าเราเป็นคนขาวอะทำได้
ไม่ผมฉันอะเส้นเล็กไง
อ่า
คือถ้ากัดอะ
มันจะเสียอะไรปะ
ขาดขาดยายถ้ากัดขนาดเนี้ยถ้ากัดขาวแบบนี้นะขาดอย่างเดียว
แสดงว่าสีขาวนี่อันตรายสุดใช่ปะ
ยิ่งอ่อนยิ่งอันตรายเธอ แบบไม่ต้องกัดกัดกัดแบบให้ทองขาวสุดอะ
เออ อยากสวยก็ต้องอดทนนะคะ <laughs> อีพวกมันเห็นอะไรกันเป็นแต้มแบบนี้เว้ยขั้นแขวให้ ยิ่งเซนเมื่อกี้อะตอนท้ายเซนเลย
ทันงง
แค่หยอดเฉยๆงงมาก
อืมใครลองให้ทันเลย
ตีถัดไปทั่วไปที ใครอีกเนี่ยไม่คุ้นหน้าอีกแล้ว เอาทำไมดูเหมือนผู้ชายจังเลย
ทันทันทัน
การแพ้ตีวอลเล่เหรอ
มันจะเก่ง
มันรองเท้าฟุตซอลไง
ไป
จึ๊ก
หมอเคเคยูเหรอ ของดี ของดีขอนแก่น
ขอนแก่น ของดีมอคอ
ไม่แพ้ไม่แพ้ทันอยู่
เท่าไหร่แล้ว ทีเท่าไหร่แล้ว
ฉันไปเล่นเอ้า
ยี่สิบสี่
ฉันไปเล่นกับหมอนั่นหมอหมอชอ
ตำแหน่งผิดหรือเปล่าตำแหน่งผิดหรือเปล่า
คือทางหล่อเรียนเก่ง เล่นกีฬาเก่งงงไปหมด
เออ ครบทุกอย่าง
อุ้ยอยากเล่นด้วยไปจบเสิร์ชลงเลย